โอเคนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องมีนทำ YouTube นั่นเองนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาสอนทำ intro ของช่องเรานั่นเองนะทุกคนถามว่ามันทำยังไงเราไปดูในเออ YouTube อื่นนะทุกคนเออแบบมันแบบเออยุ่งยากนะทุกคน แบบเออมันยุ่งยากอ่ะและให้ทุกคนนะ เออเข้าไปที่ Play Store อ่าแล้วก็พิมพ์คำว่าอ้าวอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเมื่อกี้ อ่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า อ่า แอป ทำ intro อ่าแอปทำ intro แล้วก็กดไปเลยนะทุกคน ต่อไปอ่ะเนี่ยมันจะขึ้นอันแรกนะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยอันแรกนะทุกคนแล้วก็กดดาวน์โหลดเสร็จเรากดเปิดไปเลยนะทุกคนอ่ากดเปิดแล้วใช่ไหมทุกคนอ่าอย่าเพิ่งนะทุกคน อันนี้เราทำไว้แล้วนะทุกคน ก็ให้เราเลือกนะทุกคนว่าจะเอาไหนเอาแบบไม่ใช่มันไม่เขียนว่า วี ไอ พี นะทุกคนแล้วก็กดไปเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาเป็นอันนี้ละกันนะทุกคน เอาเป็นอันนี้นะทุกคนแล้วก็อ่ะอย่าเพิ่งนะทุกคน แล้วก็กดเอาประเด็นนะทุกคนอ่ะตอบแล้วอ่ะเราทำยังไง ทำยังไงแต่ต่ออะไรพวกนี้เออแบบเอ้ยมันไม่ใช่เนี่ยจะทำยังไงก็คือเนี่ยกดค้างไปที่ตรงนั้นเลยนะแล้วก็พิมพ์ชื่อเรานะ เราเอาชื่อแบบมั่วๆแล้วกันนะทุกคนอ่ะเอาชื่อแบบมั่วๆของเราไป เออชื่อตัวเองนะอันนี้จะเอาชื่อแบบมั่วๆนะทุกคนแล้วก็กดต่อไปนะอ่ะ อันนี้นะทุกคนอ่ะ อ่ะเนาะ อันนี้นะอ่ะแบบนี้เราจะทำแบบนี้นะทุกคนก็อ่ะ เดี๋ยวขอทำใหม่นะทุกคนก็อ่ะมาชึงนะลบไปก่อนนะทุกคนก็ ต่อไปก็ให้ทุกคนทำการอย่าเพิ่งนะทุกคน กดไปตรงไอ้รูปอะไรวะทุกคนอย่าเพิ่งนะ สมัยละเอียดใช่ไหมทุกคนสมัยค่อยละเอียดเนาะ ก็เอาใหม่นะทุกคนมาเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปเลยใช่ไหมทุกคนต่อไปแล้วก็อ่าตรงนี้นะทุกคน ตรงเนี้ย รูปกระดาษเนี่ยนะทุกคนก็กดเข้าไปเลยอ่า มันจะให้เขียนนะ เราตั้งชื่อมั่วแล้วกันนะทุกคนอ่ะตั้งชื่อมั่วอ่ะแล้วก็เราก็เลือกไปเลยนะทุกคน อ่า เราก็เลือกไปเลยสามารถปรับได้นะทุกคนอ่ะเราจะปรับเป็นเท่านี้แล้วกัน ตอนนี้ทุกคน อ่ะแล้วก็กดอ่ะไปเลย ส่วนนี้แล้วก็เอาออกนะอันที่อยู่ตรงนี้ต่อไปนะทุกคนเราก็กดไปตรงรูปภาพนะทุกคนอ่ะกดไปตรงรูปภาพแล้วเราก็เอาตรงนี้มานะทุกคน เอาเป็น YouTube นะทุกคน กดแบบนี้ต่อไปนะทุกคนแบบเออแบบนี้นะทุกคนต่อไปก็เอาเป็น รูปภาพนะทุกคนก็เออเป็นรูปภาพแบบนี้แหละอ่ะเราเอาของเขามานะทุกคน อ่าเอาของเขามาอ่ะ เราใช้ของเขานะหรือว่าถ้าเราจะเอาของตัวเองก็อ่า ของตัวเองได้เนาะอันนี้ก็มาของตัวเองเนี่ยเออเราก็เอามาเออแล้วก็ดูไปก่อนเลย ก็เอาเลยนะทุกคนอ่ะเอาเลยอ่ะ เอาเลยนะทุกคนอ่ะต่อไปมันก็ได้แล้วอ่ะจะเอาเล็กๆก็ได้นะอ่ะพอเราเอาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคน เห็นไหมทุกคนเราเรากดเริ่มเลย เอ้าทำไมทำไมอันนี้ของเราหายไปนี่นะทุกคนให้เราเลื่อนไปสุดเลยนะทุกคน เลื่อนไปจนสุดนะทุกคน นี่นะทุกคนเลื่อนไปจนสุดนะทุกคน นี่นะทุกคนเลื่อนสุดแล้วใช่ไหมทุกคน โอเคนะทุกคน พอทุกคนเลื่อนจะสุดแล้วอ้าว intro ของเราทำไมไม่มีเสียงเพลง ให้กดไปตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้เลย กดตรงนี้ แล้วก็เลือกเพลงนะทุกคน เนี่ย ตรงเนี้ยเลือกเพลงไปเลยนะทุกคน แล้วพอเราเลือกเสร็จนะทุกคนเราก็กดเครื่องหมาย ถูกนะเราก็กดไปเลยนะทุกคน อ่ะแล้วมันก็จะทำให้เรานะทุกคน เออ โอเคนะทุกคนพอมันทำให้เราแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็เออรอไปก่อนนะทุกคน แล้วก็รอให้มันถึงหนึ่งร้อยนะทุกคน อ่ะแล้วเราก็ได้นะทุกคน เพิ่งนะทุกคน นี่นะทุกคนเราก็รอให้มันถึงหนึ่งร้อยนะทุกคนโฆษณามาเออ ต่อไปเราก็ออกไปดูในแกลเลอรี่ของเรานะทุกคน อ่ะ เออแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะพอมาแล้วอ่ะมาแล้วทุกคน อันนี้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะทุกคน อันนี้ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราขอลบก่อนดีกว่า โอเคนะทุกคน ตอนนี้มันก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คืออันแรกนะทุกคนนี่มาให้เราแล้ว โอเคนะทุกคน ตอนนี้คลิปของเราก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะทุกคนแล้ว อยากให้เราทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะทุกคน โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย